สวัสดีค่ะ ช่องพังพนาไดวันนี้ก็มานะคะมา ออกมาหาแม่ไข่มุกนะคะ แม่ไข่มุกก็มาอยู่หน้าปางนะคะคุณแม่จ้า มาบอมอยู่หน้าปางนะคะกับ นั่นก็โพทองนะคะนั่นก็ยายขมูลนะคะ ตอนกลางวันก็จะมาอยู่หน้าปางค่ะมีด้วยกันสีเชือกเสกสรรไปอาบน้ำอยู่ค่ะ เสกสรรยังไม่มานะคะ นี่ก็เป็นแม่ไข่มุกนะคะ แม่ไข่มุกก็เป็นช้างที่นิสัยดีค่ะคุณแม่จ้า กินก็ไม่บูมบามนะคะ ค่อยๆกินนะคะ กินไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ได้ออกมานะคะ วันนี้ ได้ออกมาเดินเที่ยว มาเที่ยวหา เพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยม เพื่อนๆอยู่หน้าปางนะคะ แม่ไข่มุกก็มาทุกวันเลยค่ะคุณแม่จ้าก็ไม่มีแขกหรอกนะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เงินเดือนก็ไม่ได้นะคะรายได้ก็ไม่มีค่ะคุณแม่จ๋าก็ออกมาอยู่ทุกวันนะคะ ก็ นะคะเจ้าของสวนก็จะนายให้มานะคะออกมาวอร์มนะคะมาเดินนะคะ ก็มาทุกวันเลยนะคะคุณแม่จ๋า ค่ำก็กลับไปนะคะ กลับไปหาน้องพนาลายค่ะ โพทองร้องค่ะเสกสรรมาแล้วเจ้าสันไปอาบน้ำมาแล้วค่ะตุ้งลิงตุ้งลิงมาแล้ว เสกสรรมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตุ้งลิงตุ้งลิงมาแล้วเด็ก เด็กน้อยมาแล้วค่ะพนาลัยไม่ได้ออกมานะคะพนาลัยอยู่ด้านในนะคะ นี่เป็นน้องเสกสรรนะคะน่ารักมากเลยค่ะคุณแม่จ๋ามาแล้วมาแล้ว ตอนกลางวันก็จะมาอยู่หน้าปางนะคะมีอยู่ด้วยกันนะคะ เชือกใหญ่ก็มีสี่เชือกค่ะ มียายขมูลมีภูทอง มีน้องเมย์ ก็มีค่ะแม่ไข่มุกค่ะ แล้วน้องเสกสรรลงน้ำแล้วตอนเที่ยง อาบน้ำแล้ว น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะน้องเสกสรร จะอ้อนกินนม เสกสรรจะอ้อนกินนม กินนมแล้วอ้อนกินนมแล้ว ก็มาอยู่อย่างนี้ค่ะคุณแม่จ๋าออกมาอยู่หน้าปางทุกวันเลยค่ะคุณแม่จ๋า ค่ะ ออกมาให้ ให้ชินนะคะคุณแม่จ๋า วันนี้ก็ได้มีเวลานะคะ ออกมานะคะออกมา เที่ยวนะคะ มาเยี่ยมหานะคะแม่ไข่มุกนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ยายขมูล แม่ยายขมูลยายโพทอง น้องเมย์น้องเสกสรรนะคะ แม่ไข่มุกค่ะวันหลังจะพาน้องพนาลายออกมา อยู่ด้านหน้าด้วยเพื่อนๆค่ะ เอาน้องเมย์ไปอาบน้ำแล้ว น้องเมย์ไปลงน้ำ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ค่ะน้องพังนารายด้วยนะคะคุณแม่จ๋า จะเอ๊มาหาไข่มุกค่ะ ไหนแม่ไข่มุกคนสวย แม่ไข่มุกคนสวย จะเอ๊ไข่มุกคนสวยจะเอ๊ มีร่มดีค่ะ คุณแม่จ๋าไม่มีแดดนะคะ อยู่ร่มทั้งวันเลยหน้าปางนะคะ น้องพนารายไม่มีร่มค่ะ คุณแม่จ๋าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องพังพนารายด้วยนะคะ กดติดตามช่องพังพนารายแม่ไข่มุกนะคะแม่จ๋า เฮ้ยแม่ไข่มุกก็เรียบร้อยนะคะ กินก็เรียบร้อยนะคะ เฮ้ยตาหวานค่ะ สาวตาหวานจุเอ อ้อนอ้อนยายใช่ไหมเอออ้อน อ้อนยายใช่ไหม ถอย ถอยไปถอยไปอ้อนยายค่ะ นี่ก็มาดูน้องเสกสรร ปุ๊กแต่ฉันก็มีร่มนะคะ ไม่ร้อนค่ะ คลิปวันนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คุณแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทองพรรณรายด้วยค่ะ กราบสวัสดีจ้า